สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ธนากรรับผิดชอบตำบลท่าเรือนะคะ วันนี้ได้เข้ามาพื้นที่นะคะ ในกลุ่มนะคะไอยะท่าเรือนะคะ เป็นกลุ่มผู้ประกอบการ OTOP นะคะ มาประชาสัมพันธ์ในโครงการคนละครึ่งพลัสนะคะ เพื่อให้ ทางร้านค้านะคะได้เป็นการช่วยในการกระตุ้นยอดขายนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะทุกคนก็จะมาถามว่า ป้ามีคนละครึ่งไหมถ้ามีเขาก็พร้อมอยากที่จะเข้ามาอุดหนุน เพราะว่ารัฐจ่ายครึ่งหนึ่งตัวเราจ่ายครึ่งหนึ่งนะคะอ่าอยากให้ป้าพานะคะ อ่าเคยเคยรับรู้ถึงถึงโครงการนี้ไหมคะ
รับรู้ค่ะป้าก็มีสิทธิ์คนละครึ่งอยู่ตอนนี้ใช้อยู่
อ่า ป้ารู้สึกยังไงคะกับโครงการที่ว่าให้ร้านค้าเนี่ยเข้าร่วมเป็นโครงการร้านค้าคนละครึ่งค่ะ
ก็รู้สึกดีมากเลยค่ะว่าเราเราได้รับการสนับสนุนจากทางรัฐครึ่งหนึ่งและเราออกครึ่งหนึ่งมันช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะรู้สึกว่าคนออกมาใช้จ่าย
ค่ะ อืม
กันมากขึ้น
ค่ะ
แล้วก็ทางร้านของเราเนี่ยถ้าถ้าถ้าได้ทำ คนละครึ่งพัดเนี่ยคงจะ มียอดขายเพิ่มขึ้น
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคนก็ถามถึงอยู่เหมือนกัน
ก็วันนี้ทางในส่วนของสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองก็ได้การป้าก็คือนำแบบฟอร์มนะคะ แล้วก็มาให้ป้ามาแนะนำว่าต้องใช้หลักฐานอะไรนะคะ ในการทำนะคะ โดยการให้ป้ารวบรวมเอกสาร แล้วก็ไปที่ธนาคารกรุงไทยได้ทุกสาขาเลยนะคะ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ